สวัสดีครับ แนะนำวิธีการใช้งาน Bluetooth นะครับ NITA R สามสิบเก้า เข้ากับโทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับ เชื่อมต่อโดย Bluetooth นะ อันดับแรกนะครับ วิธีการเนี่ยเราต้องใช้คู่มือนะครับผม ก็เปิดคู่มือมาเลยครับ คู่มือเราจะต้องยิงบาร์โค้ดทั้งหมด สาม อันนะครับ อันแรกคือ Factory Default อันที่ สอง คือ Bluetooth เอช ไอ ดี Mode นะครับ อันที่ สาม คือ Pair Setting นะครับ ยิงตามลำดับนี้เลยนะครับ ยิงเลยนะครับ Factory Default ครับ Bluetooth เอช ไอ ดี Mode แล้วก็ Pair Setting เมื่อเรายิง Pair Setting แล้วเนี่ย ไฟน้ำเงินมันจะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ คือมันกำลังปล่อย Bluetooth ออกมาแล้ว บนมือถือเราเนี่ย เราก็เข้าไปที่ Bluetooth ของมือถือเราเลยฮะ แล้วก็เปิด Bluetooth ครับผม แล้วก็สแกนหานะครับ ชื่ออุปกรณ์จะชื่อว่า Barcode Scanner เอช ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ ก็กดเชื่อมต่อไปเลยครับ ก็จะมี pop up มาว่าจะจับไหม แล้วก็กด pair จับคู่ไปเลยนะครับ เมื่อจับคู่ได้แล้วนะครับ ไฟน้ำเงินกระพริบที่เมื่อกี้เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับ คือเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ อ่าก็ test ลองยิงเข้าไลน์กันนะครับ ยิงเข้าไลน์ แล้วก็ต้องเอามือจิ้มตรงในช่องแชทแล้วก่อนนะ เราจะยิงบาร์โค้ดเข้าไว้ตรงไหน เราก็ต้องจิ้มไปก่อนนะ แล้วก็ยิง นี่นะครับ ก็จะ เข้าไปแล้วนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็ข้อระวังคือคีย์บอร์ดจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก่อนที่จะยิง ถ้าผมสลับเป็นภาษาไทยแบบนี้แล้วเราไปยิงอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเพี้ยน เห็นไหม อ่าอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าใครเอาไปต่อโทรศัพท์แล้วยิงเป็นอย่างเงี้ย ก็แค่สลับให้เป็นอังกฤษนะครับ แล้วก็ยิง มันก็จะปกติ อ่า พิเศษหน่อยถ้า Android นะครับ ใครใช้แอปขายหน้าร้าน Roywords พี โอ เอส เนี่ย ก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ แล้วก็แค่ไป add สินค้า แล้วก็ใส่บาร์โค้ดให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็เวลาจะขายเนี่ย แล้วก็ยิงไปเลยปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นสินค้าเลย ในนี้ นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ใช้งานบนแอปขายหน้าร้าน Roywords พี โอ เอส ได้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราสมมุติว่าเรา ปิด Bluetooth นะครับ แล้วเปิดใหม่นะครับ มันก็ต่อของมันเองเลย เราไม่ต้องจับคู่ใหม่นะครับ เอ่ออ่ะลองปิด Bluetooth นะครับ ปิด Bluetooth ปุ๊บไฟมันก็กลับมากระพริบเหมือนเดิมนะ เป็นสีน้ำเงินกระพริบ แบบนี้คือหลุดการเชื่อมต่อเรียบร้อยครับ อ่า ผมลองกดเปิด Bluetooth ที่มือถือนะ อ่าโอเค ต่อพอมันต่อปุ๊บ ไฟก็จะไม่มีแล้วนะ เรียบร้อยก็ความใช้งานเลย นะครับ อ่ะแค่นี้นะครับสำหรับการใช้งานร่วมกับโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android นะครับสำหรับ NITA R สามสิบเก้า ขอบคุณครับ